อันตรายว่ะแต่ขอแบบสักครึ่งหลอดได้ปะรออะไรวะโดนละช็อตนี้กูโดนละเราล้วงกับโลมนิดเดียวเองอ่ะเราไปล้วงไม่รู้มันจะล้วงตายหรือเปล่าเขาจะแหลมเขาจะไม่กลับบ้านครับ กูตกใจ carry ทำไมเนี่ยกูตัวล้วง carry ไม่ใช่เหรอ fighter หนี carry โคตรอุบาทเลยเพราะคือผมจนไว้ผมไม่กล้าเล่นน่ะนั่นน่ะก็ไม่เข้าให้กูนะ จะโดน report ไหมอ่ะขอช็อตเขตหัวร้อนเหรอผมไม่ค่อยหัวร้อนหรอกครับ
เปิดไมค์ด่ามันทีคอไร
เฮ้ยมันขวาวะน้อง ใครมันก็เล่นพลาดกันได้ทั้งนั้นปะวะ หนึ่งในสี่ล้านพิธี แม่งเอ้ยกูยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยเกมยากพอพวกมึงแจกนั่นแหละอย่าโทษคนอื่นเลย อย่าเล่นอีกนะดูยีน่าออกของมา <laughs> ไม่มันก็ต้องรีบทำเกมปะวะจังหวะมันมันจะแพ้แล้วอะตอนแรกผมแต้มร้อยคะแนนเต็มใช่ไหม เฮ้ยไม่ลบได้ไงอะยอดเกมดีมีคุณภาพ อะ